ก็มาเล่นกับน้องใน TikTok อีกนะคะ มีน้องไมค์น้องพิมพ์ แล้วก็น้องเบลนะคะ มาเพิ่มนะ ก็ดองคลิปไว้นานเลย มาคราวนี้ก็ลุยกันเลยค่ะ ดูจากน้องไมค์นะ รีบวิ่งกันแบบว่า ลุยกันสุดตัว แบบไม่รู้ใครเป็นใครแบบยิงมั่วมาก แบบเออ คือยิงมั่วมากนาทีนี้ แล้วก็แบบว่าล้มนะคะ ก็ไม่เป็นไร ก็ค่อยเอาใหม่ตาต่อมา แบบมั่วมาก เออ สายลุยอ่ะ สายห้าว จุดจบของสายห้าวนะคะ สองตาแรกแบบว่าน็อกเลยครับ ก็ไม่เป็นไร มาศูนย์สองแล้วนะ ก็ตอนนี้เอาจริงแล้วนะ เอาจริงแล้วนะ ก็มาลุยกันต่อค่ะ ก็ยังห้าวไม่หยุดนะ ก็รีบรีบรีบวิ่งไปก่อนเลย แต่อีกทีมนึงอ่ะ อีกทีมตรงข้ามคือเขาแบบว่า เออ มาเป็นทีมมากเลยแบบ ใช้เคียวทั้งสองตาเลยอ่ะ แล้วก็แบบใจเย็นมาก แล้วก็แบบบุกเป็นทีม แล้วก็สามารถชนะเราได้อะเออ คือเขาใจเย็นมาก แล้วก็เกาะกลุ่มกันอ่ะ เออ ทีมตรงข้ามอ่ะนะ แต่เราแบบ เออ สายบู๊อะนะ รีบวิ่งเข้าไปแล้วก็ล้มสิครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาใช้แค่เคียวเองนะ ดูสิ ดูสิ คือเออ ก็เก่งอ่ะ ทีมตรงข้ามเก่งอ่ะ แต่น้องเราก็เก่งเหมือนกันนะ เนี่ย พลิก พลิก แบบว่าเริ่มจับทางได้แล้ว เริ่มไม่บุกกันละ พิมพ์ก็เริ่มโคบข้างหลังแล้ว น้องเบลก็มีปืนชาร์จก็เข้าชาร์จให้นะคะ ส่วนพิมพ์แบบโคบด้านหลังให้ น้องเบลก็เริ่มจับจุดได้แล้วนะ ยิงกัน เออ น้องก็เก่งอ่ะ อืม ก็เริ่มใจเย็นกันขึ้นนะคะ ยิงได้มากขึ้นนะ นี่เบลก็แบบว่า ค่อยๆไปนะคะ ค่อยๆไป ค่อยๆอ้อมกันนะคะ พิมพ์อ้อมขึ้นด้านบน แล้วก็เบลรออยู่ด้านบน ดักรอไว้นะคะ เห็นได้ว่าเบลจะเหมือนกับจะใช้วิธีตามทีมตรงข้ามที่แบบใช้เคียว แล้วก็ค่อยๆย่องไปนะคะ แล้วในที่สุดเบลก็ทำได้ค่ะ ดูสิ เคียวอันเดียวชนะ เออ เก่งมากเลย มาตาต่อมาแล้วก็น็อกแล้วนะคะ ก็มาดูที่น้องพิมพ์นะ เหลือน้องพิมพ์กับน้องไม้นะ ก็เก่งกันทุกคนเลย นี่ยิงหัวได้ ไม้ๆนะคะ ก็บุกเข้าไปยิงต่อเลยค่ะ แต่ก็มีคนลอยหลังน้องไม้อ่ะลอยหลังเฉยเลย ดีที่น้องพิมพ์ครบให้อีกนะคะ ก็เป็นสไนคู่นะคะ พิมพ์ บอกว่าชอบมากสไนคู่ ก็มาดูต่อนะว่าเราจะชนะกันไหมคะ น้องๆว่าจะชนะกันไหมเอ่ย ก็ คอยติดตามเป็นกำลังใจให้น้องๆกันด้วยนะคะ ถ้าชอบการเล่นของคนไหนก็ไปติดตามได้เลยนะ ก็แอดเข้าไปเล่นกับน้องๆได้เลยนะคะ นี่พิมพ์ก็มาช่วยแล้วก็ชนะไปนะคะ ตานี้นะ ก็มาตานี้ก็สองสองแล้วนะ แต่ว่าตานี้แบบว่าเน็ตแบบไม่ไหวจริงๆ สังเกตที่เน็ต สังเกตที่เน็ตเขา ดูสิ เน็ตแบบว่า เฮ้ย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย ไปที่เก้าเก้าเก้าแล้วครับ ใครเป็นแบบนี้บ่อยไหม เน็ตแบบหนึ่งบาทสองบาทมากเลยอ่ะ เออ ดูดิ เฮ้ย คือแบบ ไม่ไหวจะเคลียร์กับเน็ตแล้วครับพี่น้องดู เก้าเก้าเก้า เลย ก็มาดูกันต่อว่าให้ทายสิว่า พี่จะไปต่อได้ไหม แต่ก็ ไม่ไหวล้ม ตอนแรกคิดว่าตัวเองจะตายแล้ว แต่ว่าเฮ้ยโชคช่วยน้องเบน้องเบล น้องเบลเข้ามาช่วยไว้ทันพอดีนะคะ ก็ ลุกขึ้นสู้ต่อ ด้วยเน็ต เก้าเก้าเก้า นะคะ นี่ก็เน็ตเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ เริ่มลดลงแล้วนะ แล้วก็มาสู้ต่อนะคะ ตอนแรกก็คิดว่าแพ้แน่เลยตานี้ แบบว่าไม่ไหวแน่เลย ก็มาดูกันต่อนะ ว่าพี่จะแบบ จะทำได้ไหมนะ นี่ก็ยิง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 ดีที่เขาแบบพันยาก็เลยยิงได้ทันนะคะ ก็ฟุกยิงได้อีกนะ ก็ช่วยน้องเบลนะ เพราะว่าถ้าอยู่คนเดียวคงไม่ไหวอ่ะ ก็ช่วยน้องเบลชุบน้องเบล แล้วก็ช่วยกันยิงนะคะ นี่ก็ปาระเบิดไว้ก่อน ก็เกือบตายวงอ่ะเมื่อกี้ ก็ยิงยิงยิงช่วยกันกับน้องเบลนะคะเฮ้ยน้องเบลล้มเฮ้ยฟุกยิงได้เฉย ก็มาต่อ ก็มาต่อในตาต่อมานะคะ สามสองแล้วนะ นี่เราก็ล้มอีก แต่ดีที่แบบว่ามีพิมพ์ เฮ้ยนี่ เฮ้ยทำไมคู่ต่อสู้ล้ม เนี่ยมีพิมพ์ครบให้พอดีเลย ก็เลยชนะไปนะคะ สุดยอดเลย